เป็นอะไรครับผม
ทุกวันนี้เรารู้สึกว่าเราเชื่อบนเส้นทางนี้มากแบบคือแบบ เคยคิดว่า ถ้าไม่ได้เดินบนทางนี้สงสัย น่าจะตายไปแล้ว ก็ อ้าวร้องทำไมเนี่ย
หนูก็จะร้องตามพี่ไปด้วยกัน
ก็คือ เดี๋ยวก่อน ก็ คือในช่วงหลายปีเนี่ยเนาะ ก็รู้สึกว่ามันไม่มีความสงสัยอ่ะ มัน คือมันไม่ได้ มันรู้สึกว่าบนเส้นทางเนี้ยก็อาจจะเหมือนกับ อย่างเมื่อกี้ที่แม่ลินแชร์ว่ามันมีความกลัวว่าเส้นทางเนี้ยจะโดดเดี่ยวไหม คือมันเคยนะแต่ว่าพอวันหนึ่ง มันรู้สึกว่า ตั้งแต่มาอยู่บนเส้นทางเนี้ยต่างหากที่แบบ เพื่อนความหมายของเพื่อนจริงๆอ่ะมันเยอะ แล้วมันก็รู้สึกว่า เฮ้ยจริงๆเมื่อก่อนเนี้ยที่ตอนที่อยู่เงี้ย อันนั้นต่างหากที่โดดเดี่ยว แต่มีทุกอย่างเลยนะ แต่แบบมันไม่มีอะไรบางอย่างที่แบบว่าทำให้เรามั่นคงอะ แต่ตอนนี้มันรู้สึกถึงความมั่นคงมันรู้สึกถึงแบบ คือหลายปีมันเนี้ยแบบมันสิ้นสงสัยอะมันคือแบบ ทางเนี้ย ที่สุดแล้วอะคือคงแบบเหมือนกับว่า คือพอเป็นการ์ดสองใบนี้ยังรู้สึกนะว่า เคยคิดมาตั้งหลายทีแล้วนะน้องๆก็รู้บอกฉันคงตายในเวิร์กช็อปอะ
ตายในหน้าที่ใช่ไหมคะ
คือเหมือนกับ <laughs> แล้วร้องทำไม อันนี้ไม่เข้าใจนะเนี่ย
ดีค่ะมันต้องมีฉากนี้ค่ะพี่มันจะ complete
แต่แบบว่า บางทีเนาะ กว่าเราจะเข้าถึงแบบในความเป็นหัวใจของเราจริงๆว่าแบบ ว่าทุกสิ่งที่เราคิดหรือทำมันอิมแพคทุกคนจริงๆไม่ว่าเธอจะพูดเธอจะคิด หรือวันนี้จะสร้างการกระทำอะไรก็ตามเนี่ย มันเหมือนเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวมันคือมันอิมแพคทุกคนจริงๆเพราะนั้นแบบการที่นั่งอยู่ในความเงียบแล้วก็ อยู่กับความรู้ตัวระมัดระวังว่าอย่าซีซัวคิดนะเพราะว่าถ้าคิดเพลิดไปเนี่ยมันก็จะพาเราไปไกลมาก และส่วนใหญ่มันชีวิตมีต้นทุนแบบ dark มากไง <laughs> มันก็จะเห็นว่าถ้าเผลอๆปุ๊บพอไม่มีสติปุ๊บพอมันคิดเนี่ยมันจะคิด dark อยู่เรื่อยเลยอ่ะก็แบบพอรู้ตัวก็จะแบบ สามารถที่จะอยู่กับความสงบแล้วก็พบว่า มันไม่ได้มีวิถีที่จะต้องแบบแม้กระทั่งกับลูกนะ ไม่จัดการลูกมาเป็น10 ปีแล้วอะแต่วันนี้แบบลูกสองคนเขาสวยงามมากแบบ เขาใช้ชีวิตของเขาอย่างที่แบบ เรามีหน้าที่นั่งดูแล้วก็แบบว่ามองมันสองคนทั้งที่เมื่อก่อนเนี้ยเมื่อก่อนก็จะเป็นแม่ที่แบบ ทำไมแกไม่ทำอย่างนี้ทำไมแกไม่ทำอย่างนั้นทำไมพูดอย่างนี้ทำไมไม่สวัสดีคือแบบ กินให้มันดีๆพูดให้มันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแต่เดี๋ยวนี้แบบ นั่งอยู่กับลูกแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็นั่งดูแล้วก็แบบหล่อวะแค่เนี้ย <laughs> รู้สึกว่าแบบมันมีของขวัญว่าแบบนั่งดูมันทีก็นั่งฟังมันเล่นดนตรีมั่งทำอะไรมั่งแล้วก็แบบ อยู่ในรถเนี่ยมันกลายเป็นบ้านที่แบบ เราอยู่ในรถกันแล้วมันเป็นความสงบเป็นความเงียบที่แบบ มันรู้สึกถึงบางอย่างที่มันถักทอข้างในชีวิตอะ แล้วมันก็ดีมากเนี่ยเพราะฉะนั้น แต่สิ่งเหล่านี้มันก็ผ่านไปโดยการที่เราก็ตื่นขึ้นมาแล้วเราก็ปฏิบัติภารกิจอย่างที่แบบเนี่ยเราก็ปฏิบัติภารกิจ มันไม่ได้มานั่งทบทวนนะ แล้วพอมานั่งได้ฟังทั้งแม่ติ๊กแม่รินก็รู้สึกได้ว่า เนาะแต่ละคนเนี่ย มันมีหนทางอะที่แบบแต่ละคนก็เจอเรื่องราวของตัวเองเพื่อที่จะให้ไปเจอคำตอบบางอย่าง แต่โดยส่วนใหญ่ในความเป็นแม่เนาะ ลูกนี่แหละ ถ้าไม่มีลูกเนี่ยป่านเนี้ยก็ต้องเป็นนางมารร้ายอยู่ที่ไหนสักแห่งอะ แต่เป็นเพราะว่าลูกอะเพราะว่าเรารักเขามาก แล้วเราอยากที่จะเข้าใจเขาท้ายที่สุดเราก็พบว่าเราไม่ต้องเข้าใจอะไรเลยเราแค่เข้าใจชีวิตของเรา เราแค่ handle ตัวเราเองให้ได้แล้วทุกอย่างมันจะดีไปเองตามสิ่งที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราให้กับโลกใบนี้ มันก็รู้สึกดีวันนี้ก็ดีที่ได้ทบทวนแล้วก็มันได้เห็นความมหัศจรรย์ว่าแต่ละเลเวลเนี่ยเขาก็กลับมาบอกนะว่าจำได้ไหมว่าตอนนั้นน่ะเป็นอย่างนี้ <laughs> เรียนอะไรบ้างทำอะไรตื่นจากไหนเข้าใจยังไง ก็ดีค่ะก็จะ ปิด reflection ของเรานะโดยการอ่านว่า คุณมีใจที่มองเห็นอย่างลึกซึ้ง จึงไม่มุ่งเปลี่ยนผู้อื่นหรือสิ่งต่างๆให้เป็นอย่างที่คิด แต่พร้อมจะสร้างเหตุปัจจัยเพื่อให้สิ่งดีเกิดขึ้นได้ ใช่